namu mi Buddha deja sarata nata yatammi kataja pasiti pasiti wa nara ya parami surasi ti proma cha inta cha catur อู้ตุงคงกาจะสารพใจัยปสิทธิปาวันตุเตจัยยาใจยาทอรณนีทอรณีอุทาดีอุทัดีนาทีนาทีใจยาใจยาขักละตนละนิัสนิไรใสเสนนเมิรูระจพนโนราทีใจยาใจยาคำพี omkin Ken bisaap put takali Jayajaya Tu mimitar Roji caya singki Su tanam mukacacaya Jaya, jaya นามขาสาตราชัยยชัยยะจำปักกีณาคกุลคันทบชัยยชัยยกัจจคุณนาตุรงสุกราุูจงสีหาพียกาทติป่าชัยยชัยยวรุณนามขายาตราขิตาขิตาเสนาริ ปุนาสุทินอรณีชัยยะชัยสุขาสุขาทีวีชัยยะชัยยทอรณีตาเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยทอรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยมังกราปรัญญาภาวะเกชัยยะชัยวรุณนัยยะ เกชัยยะชัยยะรักขาเสสุราปุชาเตหชาชัยยะชัยยะพรหมมินขะขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศัสชีชัยยะชัยยะปตะวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันต์ตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยมหิสุโรฮาโรฮารินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรโกชัยยชัยยนาโกวิรุณหโกวิรูปะโคจันพิมาราวินโทดาวเวนาเกโยจากเวโรวารุณ ปิจาอาคิวายจะปะจุนหูกุมารธะตัรทตกโกอัฐะรัสมหาเทวาสิติตาปัสสัตโยอิสิโนสาวกะสัพพะชัยระโมภวันตุเตชัยธรรมโม จะสังโฆจะทัสปะปะโลจะใช้ยาังเอเตนะชัยะเตเจนะใชยยาสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชจยาเมงคาลังใจโยปิพุทธัสะสิริมาโตอายังมารัสะจาบา Bima To Para uko Jaya Ukosa Yampo Timan Depamu Bita Haja Iyattha Pramana Mahesino Jaya Biku Tasa Sri Mato Ayam Mara Saja Bima To Para Jaya Ukosa Yampo Timan Depamu ติตาชัยะตาตาอินทคนามมหฮสีโนใจโยปิณิพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสสัจปะปิมาโตปาราจโยอุโคสัมโพธิมันเดปะโมทิตาชัยะตาตาเทวกณาไมเฮสีโนชจโย ปิยนุชเขาเริ่มกวาดไปปิยนุช ayam merasa ปิยนุชแล้วก็เขาเริ่มกวาดไป para cayo uko sayam แล้วก็เขาเริ่มกวาดไปปิยนุช u ko sa yam po thi man de pa vo thi ta ha chay ta tha na ka na ma si no chay yo thi pu ta sa si ri ma to a cha pa pi ma to cha yo u ko po thi man de pa mo ทิตาใชัยัตถะสาระพระคณามหิสิโนจะยันโตโพธิยาโมเลสหกยายนั่งนันติวัตโนเอวังตวังมิช่โยหุมิชยญติุชายามังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคาเร อาปิเสเคสะปะปุทธานันอกกาปะโตปาโมทะบิสุนักตั้งสุมังคะลังสุปาปะตังสุหุตตังสุขานุสุมุุโตจะสุทัังปรามะจาริสุปะทัก g นังกหายกรรมมังวาจากรรมมังปะทับกินังปะทับ inam Mano kamang pari ti te kina Patap kina ni kantawa Patap kini te atalat kita wirun ha putasa aro kita sunantu ตคนโตเยเทวาอาสามิงทานิอธ at at ิกตาทิคายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพตารักขันตุสัพปัสตานังรักขันตุกินาสาสนังยากากิปัตนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตะกาลปวัตสังตุวัสสวาสา วลาการุคจุปถวะเอสังนิวาเรนตุจะสสพะทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยัตารัม